สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้มาพบกับคุณ krunuy เช่นเดิมนะคะ วันนี้คุณ krunuy จะพาเด็กๆมาเรียนในรายวิชาภาษาไทย ในบทที่ 6 เรื่องมีน้ำใจนะคะเด็กๆ เดี๋ยวเราจะมารู้จักคำนำเรื่องกันก่อนเลยค่ะ ให้เด็กๆอ่านตามคุณครูนะคะ รู้จักคำนำเรื่อง เสือ จาน ลิง แอบ สอน หูน พับ คลาน หมี ชะนี ที่นอน งานบ้าน แบ่งปัน ยอดไม้ ฮิปโป ยีราฟ นกขุนทอง สาธารณะ จระเข้ แท่ง น้อง ตอบ รับ ชน วน กรง เกลื่อน คลุม เสร็จ เสริม พอใจ น้ำใจ ท่าทาง บ้านเมือง นิ่งเฉย ผึ่งแดด ลูกชาย ลูกสาว ผ้าห่ม วัยรุ่น รักษา ตัดสิน กับข้าว เอ็นดู คำหยาบ ช่วยเหลือ ขยะ มารยาท
อ่านเนื้อเรื่องกันต่อค่ะ มีน้ำใจ ลุงวันและป้ามาลี มีลูกชายคือพี่หมอกและลูกสาวคือพี่ไหม ทั้งครอบครัวดูแลต้อนรับภูผาและน้ำใสเป็นอย่างดี ภูผาและน้ำใสไม่อยู่นิ่งเฉย ช่วยงานบ้านทุกอย่างเท่าที่จะทำได้ ตื่นขึ้นมาก็เก็บที่นอนเอง พับผ้าห่ม เอาผ้าคลุมไว้ ถึงเวลากินอาหารก็ช่วยยกกับข้าว กินเสร็จแล้วยังช่วยกันล้างจาน ป้ามาลีพอใจหลานทั้งสองคนนี้มาก ชวนให้หลานมาหาอีก พี่หมอกกับพี่ไหม ดีใจที่มีน้อง
น่ารักพูดเพราะไม่ซนมีน้ำใจ จึงอยากให้น้องๆอยู่ที่บ้านนี้นานๆ ก่อนจะส่งหลานกลับบ้าน ลุงวันพาเด็กๆไปเที่ยวสวนสัตว์ ลุงวันขับรถไปส่งให้พี่หมอกและพี่ไหม พาน้องๆไปเที่ยว แล้วนัดเวลามารับกลับ ตอนเช้าๆในสวนสัตว์มีคนไม่มากนัก พี่หมอกและพี่ไหมดูน้องด้วยความเอ็นดู ที่เห็นทั้งสองคนตื่นเต้นเมื่อได้มาเที่ยว โน่นแน่ ฮิปโปนอนแช่น้ำ อ้าปากกว้าง เสือนอนหมอบอยู่หน้าถ้ำ หมีดำเดินไปเดินมา จระเข้นอนผึ่งแดดบนลานหิน ยีราฟยืดคอยาวกินยอดไม้ ลิงและชะนีโหนต้นไม้อยู่ในกรง เด็กๆทั้งหมดเดินวนไปวนมา จนมาถึงกรงสุดท้าย เยี่ยมเยี่ยมมองมอง นกขุนทองร้องวู้ พี่ไหมร้องเสียงใส ชี้ให้ดูนกในกรง เป็นนกขุนทองจริงๆ แต่ไม่พูดไม่ร้อง พี่หมอกพาน้องๆไปซื้อไอศกรีม แทนที่จะซื้อเท่าจำนวนน้อง แต่พี่หมอกกลับซื้อ5แท่ง ใครจะได้กินแท่งที่5นะ ทั้งภูผาและน้ำใส พี่หมอกยื่นไอศกรีมแท่งที่5ให้เด็กชายเล็กๆคนหนึ่ง ซึ่งยืนแอบอยู่หลังต้นไม้ ท่าทางอยากกินไอศกรีม เด็กน้อยยกมือไหว้ขอบคุณ นั่งลงดูดไอศกรีมอย่างเอร็ดอร่อย ทั้งสี่คนยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้แบ่งปันให้ผู้อื่น ทางไปจุดนัดพบ วัยรุ่นกลุ่มหนึ่งกำลังแย่งขนมกินกัน ส่งเสียงเอะอะพูดคำหยาบ แล้วทั้งกลุ่มก็ลุกขึ้นวิ่งตามกันไป ทิ้งขยะไว้บนถนนสวยๆของสวนสัตว์ พี่หมอกชี้ให้น้องๆดู อย่าทำตัวอย่างนั้นนะ ไม่มีมารยาท ใครๆเห็นก็ต้องพูดว่า เป็นเพราะพ่อแม่ไม่สั่งไม่สอน พ่อแม่อยู่ดีๆ ต้องถูกคนว่าเพราะลูก จริงด้วย พี่ไหมเสริม ดูสิ กินแล้วทิ้งขยะไว้เกลื่อนอีก แล้วใครจะมาเก็บ ภูผากับน้ำใสเก็บเอง ทั้งสองคนยกมือขึ้น ตอบพร้อมกัน ไม่เป็นไร เรามาช่วยกันเก็บก็แล้วกัน พี่หมอกตัดสิน ที่สาธารณะอย่างนี้เป็นของเราทุกคน ต้องช่วยกันรักษาความสะอาด พี่ไหมเสริม
บ้านเมืองสะอาดมองไปทางไหนก็สวยงาม คนในชาติมีความสุข ให้เด็กๆฝึกอ่านตามคุณครูนะคะ แล้วทำแบบฝึกทักษะภาษาหน่วยที่ 6 ค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ